ได้ยินข่าวว่าอาจารย์จะหยุดเขียนผ้ายันต์อันนี้จริงไหมครับนี่
ครับ จริงครับ ก็กะว่าสร้างโบสถ์เสร็จ ก็จะหยุดเขียนยันต์
สาเหตุที่อาจารย์จะหยุดเขียนคืออะไรครับ
สุขภาพ
สุขภาพเนาะ
สุขภาพตัวอาจารย์เองนั่งทั้งวันไม่ไหว สุขภาพไม่ดี เพราะตัวอาจารย์เองเดินจะไม่ไหวแล้ว
พอบูชาไปแล้วรู้สึกว่าทำมาค้าขายปังมากหยิบจับอะไรก็ปังมากพูดอะไรก็เป็นเงินต่อรองอะไรก็ผ่านนะครับผมทำธุรกิจง่ายพูดง่ายขายคล่องรู้สึกว่าท่านให้รู้สึกว่าได้ทีเนี้ยได้ยินข่าวว่าอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเนี่ยจะเลิกเขียนผ้ายันนะครับคือพอได้ยินปุ๊บติดต่อคุณบุญเอิบว่าคุณบุญเอิบครับดูแลคิวให้หน่อยต้องรีบแล้วนะเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะเลิกเขียนก็เลยให้คุณบุญเอิบดูแลให้วันนี้นะครับ สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมวันนี้อยู่ที่สำนักงานอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาครับผมวันนี้ได้มา รับผ้ายันนะครับผมหรือว่าบูชาผ้ายันนะครับผมมหายัน10 ทิศนะครับผมจากคุณบุญเอิบนะครับผมขอขอบคุณดูแลคิวให้ในวันนี้นะครับผมก่อนหน้านี้ได้บูชาธนบัตรขวัญถุงไปครับพอบูชาไปแล้วปังมากครับผมทำมาค้าขายเฮงมากครับผมหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองค้าขายอะไรขายง่ายพูดง่ายการงานการเงินราบรื่นดีครับผมทีนี้ได้กลับมาบูชาผ้ายันนะครับผมมหายัน10 ทิศทำไมถึงกลับมาเพราะว่าอาจารย์บอกว่าอาจารย์อาจจะหยุดเขียนผ้ายันแล้วพอได้ยินปุ๊บต้องรีบกลับมาเลยเลยติดต่อคุณบุญเอิบนะครับว่าต้องการผ้ายันนะครับผม ขนาดก่อนหน้านี้ผมบูชาแบงค์ขวัญถุงทีเนี้ยพอบูชาไปแล้วก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำธุรกิจเนาะพอบูชาไปแล้วหลังจากนั้น2 เดือนผมทำธุรกิจขายเครื่องสำอางครับผมแล้วก็ขายของออนไลน์ปรากฏว่าปังมากพูดออกมาครับผมออเดอร์นี่ไม่บาดไม่ไหวเพราะไม่รู้เพราะอะไรพอเราบูชาไปแล้วรู้สึกว่าเราได้ท่านช่วยท่านให้นะครับผมก็เลยกลับมาบูชาเพราะว่าได้ยินข่าวว่าจะเลิกก็ต้องรีบกลับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณบุญเอิบนะครับผมที่ดูแลคิวให้ในวันนี้รีบนะครับผมใครยังไม่ได้ต้องรีบจองเพราะว่าอาจารย์จะเลิกเขียนแล้วสำหรับใครอยากได้ติดต่อคุณบุญเอิบนะครับผมขอบคุณมากมายวันนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ร่ำขอให้รวยพูดง่ายขายคล่องสวัสดีครับขอบคุณนะครับ